เอาละครับ วันนี้ครับก็อยู่ในเกมที่2นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันนะครับผมภาคเหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้ได้เกิด fight กันเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างผมกับ PTNyendee PTNyendee ปาดอกฟอร์เรนมาจังหวะนี้ผมเลยหลบ skill แล้วหลบไปหลบมาโอ้โหแล้วกด ulti โดย PTN เขาออกจากรัศมี แล้วผมกาจะไปอีกทางหนึ่งแต่ว่าเป้ามันเป็นยังไงไม่รู้ครับ แล้วผมก็ใส่แล้วก็หนีโอ้โหแล้วจังหวะนี้ผมกำลังจะกดตีครับ แต่ว่ามันพยายามไปตีที่ฟอร์เรนนะครับ โดยที่คลิป บับบูมันอยู่นะครับ มันเลยไปเล็งบับบูกับฟอร์เรนด้วยกันนะครับ มันเลยสับสนนะครับ แล้วมาในจังหวะนี้นะครับ PTNyendee โดนผมสับไปโอ้โหตายอย่างหมาเลยนะครับผม แล้วจังหวะนี้มาไงต่อครับโอ้คิกแนกคิกแนกของบอทโอ้โหได้หนีไปก่อนนะครับผม โอ้โหเว้ยทำอะไรมากไม่ได้ครับ เราต้องมาฟาร์ม และในจังหวะนี้ผมตีบ้านแบบไม่สนฟ้าสนแดดอะไร จังหวะนี้ผมเห็น โอ้โหจังหวะนี้ผมสับมาตีไปครับโดยคลิกแนกกับเรียวมะ จังหวะนี้ผมก็ได้ทำการนะครับเคลียร์ creep ไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วจากนั้นก็ไปฟาร์ม และในจังหวะนี้ผมได้เห็น fight ด้านล่างเกิดขึ้นแล้วผมก็สับ ulti ไปเลยละกัน โอ้โหจังหวะนี้ถือว่าสุดจริงๆ มาแล้วนะครับ จังหวะนี้ผมเลือกที่จะเล่นแบบดาว TikTok ที่เขาทำกันนะครับที่ผมเห็นนะครับเขาเล่นนาครอนะครับจากที่ผมสับ ulti ไปแล้วแล้วผมก็คิดว่าผมไม่ทำมันแล้ว แล้วจังหวะนี้ผมเป็นดาว TikTok อีกรอบเจอฟอเรนติโนโอพีเดนดีเขากากเกินบรรยาย จังหวะนี้นะครับ โอ้แล้วผมอยู่ดีก็สับ skill เข้าบ่อไปเฉยเลย มันคือความผิดพลาดของผมเองนะครับผม PTNyendee แล้วเขาบอกว่ามึงต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆผมเลยสับออกไปจังหวะนี้นะครับผมจังหวะนี้โอ้ PTNyendee โอ้ดอกมาดอกโง่ๆโอ้เจอผมโอ้ดอกหลอกโอ้จังหวะนี้ผมกด ulti ไปจังหวะนี้โอ้โหเป็นไงโอ้เก็บหนึ่งแล้วก็หนีโอ้หนีไปตาม TikTok โอ้บีแมนเขาตามมายังไงโอ้เอาบีแมนเขากาดสวนบีแมนเขากาดสวนเอาโอ้ตายอย่างหมาเลยนะครับผมจังหวะนี้ผมฟาร์มอยู่ดีๆผมกำลังจะไปจากนั้นเกมก็ได้จบลงนะครับผม ก็เป็นว่าผมชนะใน2รอบแล้วนะครับผม กาก บอกตัวว่ากาก เดี๋ยวเรานะครับไปต่อกันในเกมที่3เลยนะครับ ในคลิปนี้เลยนะครับผมไม่แยกแล้ว เราก็ตัดมาในเกมที่3กันเลยนะครับ ไม่รู้ว่า PTN อยู่ในก็จะสามารถชนะผมได้หรือไม่ครับลอเลี้ยวนะครับ เป็นตัวที่ชนะมูราดนะครับเป็นชนะทางมูราดแต่ไม่ได้ชนะมากนะครับผมแต่ก็พอแบบเล่นได้อยู่นะครับผม แล้วมาในจังหวะนี้นะครับผมผมมาหาอะไรมันชื่อว่าเขียนอะไรสักอย่าง แต่ผมก็สับมันติดไปแล้วโอ้โหอีกกี้นี่เองนะผมเพิ่งนึกออกนะครับผม แล้วมาในจังหวะนี้ผมกำลังจะไปสับ Dimension Slash ลงสับ Dimension Slash แต่ PTNyendee แล้ว PTNyendee เขาก็กลับไปก่อนนะครับผมแล้วคิวเลนเป็นทางคิวเลนนะครับที่ปิดงานลอริออนไปได้นะครับผมจังหวะนี้ผมมาแล้วผมก็โอ้ไปทางคิวเลนครับปิดงานของ PTNyendee ได้อีกแล้วครับ บอกเลย PTNyendee โคตรกระจอกนะครับผม มาในจังหวะนี้ครับผมกำลังจะสับสามสยามเมืองยิ้มสยามเมืองใจแล้วผมก็สับไปโอ้แตกสองครับ PTNyendee ว่าไง PTNyendee ว่าไง PTNyendee เขาตามจะมาเก็บผมแต่คิวเลนมาขัดขวางไว้ได้ครับจังหวะนี้ผมก็หนีก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะตายนะครับมาแล้วครับจังหวะนี้ผมก็กลับแล้วมาก็สับอีกรอบหนึ่งนะครับผม
Never forget. Never forgive.
ให้รู้ซะบ้างว่าใครใหญ่ ครับจังหวะนี้ผมมาสับแล้วก็เดวิชสแลนแล้วก็กลับไปอีกหนึ่งทีแล้วผมก็ใส่ buff มังกรใส่เขานะครับจังสังกี้นะมันก็เลยตายด้วย
So thirsty.
buff มังกรลงไป จังหวะนี้รอลีออนนะครับมาแล้วโอ้แล้วผมก็สับอีกหนึ่งนะครับผม
Never forget.
โอ้โห
Never forgive.
จังหวะนี้ผมกำลังจะเก็บ stack เพื่อจะไปจัดการทางฝั่งของรอเรียวนะครับแล้วก็สับเดวิชสแลนใส่รอเรียวนะครับผมโอ้โหนี่มาอะไรกันครับเนี่ย
Pause. Rewind. Never quarter.
แล้วมาในจังหวะนี้ครับผมก็ได้ทำการสับ creep ลงไปนะครับแล้วก็จะเกิด fight ครับผมสับอิกกี้เพื่ออิกกี้ตายก่อนนะครับผมแล้วผมก็กำลังจะเอาลอริออนต่อเพราะว่าเห็นลอเรียวเขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
Pause. Rewind. Never forget.
ก็เลยพุ่งหน้าไปเพื่อที่จะไปเก็บลอเลี้ยวครับหรือว่าลอเลี้ยวจะเก็บผมสุดท้ายผมเก็บลอเลี้ยวหรือเปล่าเป็นทางฝั่งของผมที่เก็บลอเลี้ยวไปได้นะ
Never forgive.
ครับ
Not another mirage.
ผมเก่งขนาดไหนคิดดู มาแล้วครับผมเก็บ stack มาเพื่อที่จะสับลอเลี้ยวกับอิกกี้แล้วผมก็สับไปแล้วจังหวะนี้ก็ตายไปอีกหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นอิกกี้นะครับที่ตามไปจังหวะนี้รอเลี้ยวมายังไงรอเลี้ยวเดี๋ยวผมสับตายอีกหนึ่งนะครับโอ้โหเก็บสองนะครับผมไม่ได้เก็บสองนะครับเป็นทีมผมที่เก็บเป็นถึง2ตัวเลยนะครับผม
Not another mirage.
และมากันในจังหวะนี้นะครับผมมาหาโอเพื่อที่จะสับสองครับแต่ว่ามันได้สองมันได้แค่ตัวเดียวนะผมแล้วผมก็มา
Not another mirage.
จัดการทางฝั่งของรอเรียวต่อนะครับผมเก็บ stack ก่อนเก็บ stack ก่อนรอจังหวะรอจังหวะแล้วสับรอเรียวนะครับผมจังหวะนี้มายังไงจังหวะนี้มายังไงผมเข้าไปจังหวะนี้โอ้โหแล้วก็กลับแล้วก็สับจังหวะนี้โอ้โหพี่เจนนี่เกือบขิดนะครับผมถือว่ากากใช้ได้แล้วผมก็ตามสุดไงผมตามสุดไงแล้วผมก็กลับไปไงโอ้
Pause. Rewind.
โห
Not another mirage.
ถือว่านะครับฝีมือผมพัฒนาขึ้นเยอะนะครับแต่ PTNyendee กระจอกลงนะครับผม จังหวะนี้ผมได้ปล่อย buff มังกรไปนะครับแต่ PTNyendee หลบได้ครับถือว่าโคตรเก่งหรือว่าโคตรกากหรือว่าธรรมดาครับโอ้โหผมยังไม่รู้เหมือนกันครับจังหวะนี้ผมรอ PTNyendee เข้ามาผมรอ PTNyendee เข้ามาแต่ PTNyendee เขากลับหนีครับโอ้ PTNyendee เขากลับหนีโอ้ผม flick ไปเลยแต่ PTNyendee ว่าไง PTNyendee ช่วย PTNyendee ว่าไงผมมาสับโอ้โหแล้วก็เก็บไปได้นะครับหนึ่งคาบ้านเลยทีเดียว
Pause. Rewind.
ตรงนี้นะครับผมเลือกที่จะไม่กลับนะครับ แล้วผมก็ปล่อยให้เขามาเพื่อที่ผมจะสับสามแต่มันรู้ตัวมันรู้ทันแล้วผมก็สับไปแตกหนึ่งนะครับแล้ว สุดท้ายก็ไม่รอด
Leave no quarter.
จังหวะนี้ผมเข้ามาแล้วยังไงผมพร้อมที่จะสับสามในทุกเมื่อ สับสามโอ้โห
Pause.
PDN ยังมีกระจอกมากเลยนะครับผม
Rewind.
จังหวะนี้มายังไง จังหวะนี้มายังไง PTN ยันดี PTN ยันดี โอ้เจอผมสับไปหายมากกว่าครึ่งหลอดไอ้ครึ่งหลอดสิเออ จังหวะนี้ผมมาแล้วก็สับไปเลย จังหวะนี้ผมคิดจะเข้าไปแบบโดดๆแล้วก็กลับมาก่อนนะครับผม แล้วมายังไงจังหวะนี้ผมปล่อย buff มังกรไปใส่ลอดิออนลอดิออนอยู่เฉยๆทำไม PTN ยันดีกระจอกมากครับปล่อยให้ผมฆ่าแบบชิวๆจังหวะนี้อิกกี้ผมรอที่จะกด
So thirsty.
ultimate skill แต่ว่ามันก็ไม่ทันซะแล้ว
Never forget.
แล้วผมก็เลือกที่จะมาตรงนี้แล้วผมก็จะสับโอ้โหเป็นไง
Never forgive.
ผมก็เก่งเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วจังหวะนี้ผมก็มาดูคิวเลนกับคลิปนะครับตีบ้านไปชิวๆจังหวะนี้ลอริออนมาก็ไม่ทันซะแล้วนะครับ ก็จบไปนะครับ โดยผมนะชนะไป 3 เกมติดเลยนะครับผม ถือว่าโอ้เก่งมากๆเลยนะครับสำหรับ PDK เย็ด PDK PDK World Get เออ ก็คลิปนี้ครับก็ไปก่อนนะครับบาย